เราเนี่ยนะกับเขมรเนี่ยนะเราพลาดไม่ได้แม้แต่นิดเดียวนะพี่ไม่งั้นเขาเคลมหมดนะวันก่อนที่คุณอนุทินอ่ะพูดว่าเราไปลุกเขาเขามาลุกเราอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหประโยคนี้ประโยคเดียวเขมรเคลมทั่วประเทศเลย
ครับ ก็คุณดูอุ๊งอิ๊งก่อนเนี่ยอุ๊งอิ๊งก็เสด็จไปเพราะเรื่องอะไรฮะเรื่องคลิปใช่ไหมฮะคราวนี้นายกอนุทินก็ทำปืนลั่นใส่ขาตัวเองไปบอกว่ากัมพูชาลุกล้ำเข้ามาก็มีไทยลุกล้ำเข้าไปก็มี
ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นว่าฮุนเซนเนี่ยเอาคำนี้ไปอ้างอิงว่าขนาดนายกเนี่ยเขายังบอกเลยว่าไทยก็ลุกล้ำเหมือนกัน
เออ
นะตอนนายกต้องออกมาขอโทษนะแล้วก็บอกว่าอ๋อผมพูดไปมันหล่นคำว่าพื้นที่อ้างอิงสิทธิ์พื้นที่ทับซ้อนไปเท่านั้นเอง
ค่ะ ค่ะอืม
จริงๆอ่ะไม่มีหรอกฮะไทยไปลุกล้ำเขาเพียงแต่ว่าต้องบริหารจัดการพื้นที่
ค่ะ อืม
ผมกำลังจะบอกว่า รัฐบาลนี้เนี่ยโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยทำปืนลั่นใส่ขาตัวเองบ่อย
หลายนัด
คุณชัยชนกในคนแรกเลยฮะบอกว่ามีพวกสแกมเมอร์มาขอจ่ายสินบน40
อืม
ล้าน
<laughs>
ทีนี้ก็วิ่งแก้ปัญหากันคุณชาดาวันก่อนก็บอกว่าเอาคุณธรรมนัสไปปราบพวกสแกมเมอร์เนี่ยเป็นการเอาโจรไปปราบโจรไม่ดีเหรอ
อ่ะ
วันนี้นายกอนุทินบอกว่าไทยลุกล้ำเขาก็มีฮะทีนี้ทำไงฮะก็แก้ตัวกันพันละวันเลยครับ